ดัตเบดค่ะ เข้าถึงตัวทุบไหตัวเข้าถึงตัว
อีกแล้วเหรอ
เออสนุกเดียว
เอาอีกแล้วเหรอ
แล้วสิแล้วมันก็แรงดีนะกูว่า
ก็โอเคนะ
เฮ้ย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 เจสเจที่จูป้า
เฮ้ยเฮ้ย ยิงใส่ skill ไปเลย บริษัทคาทูดิม
เออ
เอา
พี่จอมไม่จำเป็นต้องอัพชามมานะคือไม่มีใครเติมต่อนะถึงโดนนะ
เออว่ะ ไม่ทันละ
พี่จอนอย่าเพิ่งดันเลนเดี๋ยวให้มันออกมาหนูจะเข้าข้างหลัง หนูจะผลักก่อนนะพี่จอนอย่าเพิ่งรีบชาม
โอเคครับ
มาแล้วจ้า
โอ้ยลูลู
Thank you
สวยงามที่สุดเฮ้ยข้างล่างเอ้ยเอานอแคนอสราเมียงอุมตราเอามันแปด
โอ้ อยาก
เก้าเก้า
เอามากูจะเอาอีเตี้ยนี่
รู้ กูต้องไปก่อน อ้า
ก็เอาสิก็เอาสิอีเหี้ยกูต้องกลัวมึงไหมต้นเกมมึงเกิดมากหรอ
มันมีแฟลชนะ
ช่างหัวแม่มึงสิเหี้ย
เออ ดังได้แสดงว่าแม่ยังไม่มา
ใช่
<laughs>
เขาหกค่ะ เขาหกค่ะนางหนูเขาหกค่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะกูมีรองเท้านะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
โอ้ยเสียกู
เอาไหมล่ะหยอก มาแล้วพร้อม เอาอีกข้างหน้าก่อนก็ได้
ได้ไหม
ไม่ถึงจ้า
โอ้ยมันไม่ได้แผนดีโอ้ปล่อยให้
ฉันก็ปล่อยให้เหมือนกันเอาโบคือหนูเอานะหนูไม่ได้ให้นะ
โอเค
เอ้ย
ไปอยู่ โอเคได้แล้วโอเค
ขอบคุณครับ
ไม่ที่จริงหนูใจร้านแหละแต่ร้านไม่ได้
อ้าวหนูก็ปล่อยพี่เห็นหนูเดินถอยหลังไปทีนึง
เอาอะไรวะ
เอามันถอยแล้วมันเอาลิฟต์แน่นอน มันลิฟต์ก็ปล่อยไม่จำเป็นต้องอยากบวกรอมันกลับมา พี่จอนระวังตัวด้วย แป๊บนึงชามโดนก็จริง เรามาเตะหลบไปหลบเลยหลบเลยมันมีอันตีหลบเลยหลบเลยหลบเลย เอามาสิ มาสิกูมี skill 2นะมึง โดนได้เลยนะหนูมี skill 2
และพี่ชุบผมไปแล้วนะ
เฮ้ยมันลงไปข้างล่างอีบอร์ดนั่นน่ะ
อีบอร์ด อีบอร์ด โคตรบูลลี่
มาแล้วค่ะหนูจะผลักให้ก่อน
ฟิลิออสแฟดอันติ ผมไปแล้วนะพี่จุ
เฮ้ยมานาหมด ดูอีดอกเอาเลยเอาเลย
อ่ะ กำลังไป
พี่ลืมไปว่าพี่มีอันนี้
มันมีเกลฟอส รูปช้าไปยัง มันแฟดอันติแล้วนะ
มาแล้วเข้าได้
รู้ท่าสองไปแล้ว
รุนแรงว่ะ
คาพิเลออสนี่พิเลออสเป็นตัว damage
ล็อกขา
สวยเราเอามังกรกันไอ้
ว้าว
มา
ไอ้นี่ไปนะกลาง
ข้างล่างระวัง
มาละ
โอเคพี่ไปนะพี่ไปช่วยนะ
เนี่ยเอามาสิมาสิ เออเอาสิ
พี่หนีพี่
อาลีเข้ามาเลยอาลีเข้ามาเลย
โลโลแฟด
พี่ไปไหนวะ
สวย
โลโลแฟดไปหมดแล้ว
โอเคแฝกมามังกรเอามังกรมังกรมังกร
พี่จอมเข้าแล้ว
เออพี่จอมเขาหนีได้เขามีอันติ3รอบ อันติ8วิมีอันติก็เข้าได้เลย มาแล้ว
โอ้โห
ไปอยู่ยังไม่ถึง
สวย
ข้างหลังเมียพีรอสเติมนะ
เดียวอีดอกเอ้ย
โอ้โหฮิวแรงมากเลยอีไอเทมนี้
ไม่ถอยก็ตายนะกูบอกว่าไม่ถอยก็ตายนะ มึงจะเข้าไปเพื่อ เขาอยู่2คนค่ะอีบึง
เดสอยู่นี้
เอ้าทำไมมันไม่โดนวะ
มันหลุดระยะไง
โอ้นิดเดียวเอง
มันได้ไปที่โอเคอะไรเกิดขึ้นมานิดหน่อย
เอ้า มันสามารถสไลด์ได้เลยเหรอถ้าฆ่าได้เหรอ
ใช่จ้าหรือแอซิด
ใช่ครับ
แป๊บนึงครับ รอได้โบเนี่ย
อฟิโลอยู่กลางเอออยู่ล่างอยู่ล่าง
มันยังไม่เอามันยังไม่เอา พี่ออยู่
นั่นกูเป็นดัน กันล่าง เทส
ไม่กลัวไม่กลัวสู้ได้สู้เดี๋ยวผลักให้ เอาบาลอนได้
โอเคไปอยู่
กูแรงนะชูเอาเลือดไป
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่อยู่ไกลอยู่ ลูลูอยู่ข้างขวา
มามันไม่มีอะไรหรอกมีแค่โอลาฟมาช่วยกันตีอย่ามึงเดินดีๆนะอีดอกโอลาฟดักมึงตายแล้วกูจะบอกให้
เดินอยู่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  กูตีลูลูอยู่
ลุมเลยแล้วเอาบาลอนต่อ
โอ้ยโอ้ขอบคุณครับ
เออได้แล้วไม่ต้องเอาบาลอนแล้วนะถ้าได้แล้วก็ไม่ต้องเอาบาลอนเพราะว่ามันมีรีซินมันมีสมัย ไปดันเลยไปดันเลย
โอ้เมื่อกี้เกือบตายดีนะมีตายเกิด
อฟิโรสอยู่ในขวา
โอเค top lane อยู่ด้วยกัน
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งกูจะตายโอ๊ย เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าต่อเข้าต่อ
ตัวนึงกูโดนอ้อย บน ไม่เลยล่างดีกว่า
โอ้ยแฟดเยอะมาก รำคาญค่ะ
โอ้ โอ้ย โอ้ยลูลูอีก ไปช่วยเองไป
ไม่มีทั้งเคลมไม่คืออ๋อ QSE ลูลู
เอลเอลูลูเคลูลู ลูกดไวมากเลยนะเมื่อกี้
ที่เหลือก็ต้องการบ้านแล้วอะ หลุดนิดเดียวไม่ได้แล้วอะ ยังไงมันก็ต้องมาเอา ไปมังกรเลย เดี๋ยวให้อาลีไปอาลีไปกับพี่จอเอ้ยไม่ใช่อาลีไปกับชูเดี๋ยวให้อีเฮียนี่อยู่ เดี๋ยวหนูไปหนูกำลังจะเกิด ด้านกลางไปเสร็จปุ๊บพี่จอก็วิ่งต่อไปเลยไปมังกรเดี๋ยวหนูตามไป
โอเค
หนูมาละ มีสมัยด้วย มันไม่มี teleport แล้วมันใช้ teleport ไปแล้ว เอามาสมัยแล้วมาเร็ว
ไปอยู่
มันมาทัน แต่กูจะเสี่ยงกูจะไม่ยอมให้เด็ดขาดเตรียมตัวหนีให้พร้อมใครไม่มี skill หนีเตรียมตัววิ่ง
ไม่เห็น
เห็นอะไร มันยังไม่เปิดมันยังไม่เปิดมันดักเฉยๆ มันอาจจะเปิดแล้ว เปิดแล้ว
ไปอยู่
มาเลยมาเลย นั่นแหละ
โอ้ไอ้เหี้ย พอลีซิน
โอ้ยเกือบตายผมครับ
กลับ
เฮียโดนลีซินกระทืบ
ที่ไปดันบนไปที่ไปดันบน
สวยมาก เอาที่ไปดันบนกับชูก็ได้ถ้าจะดันอ่ะมันอีนั่นมันก็
เอาอะไรแก
อันนั้นแล้ว เมื่อกี้ชามสวยมากจบรู้จบก็คือจบนั่นแหละสวยจริงๆ
มันตายหมดเลยนะ แกซันเต้บวกอยู่
เอ้า
เอาได้นะอีเนี่ย
มันแยกดันนะ สามทางเลนล่างไม่มีใครกันอ่ะ
กำลังไป ได้เก็บมาหนึ่งแล้วเก็บมาหนึ่งแล้วกำลังไปอีรีซีข้างล่าง กำลังไปกลางมันไม่มี mid lane ข้างหลังเป็นชูระวังรีซินฉันกำลังไปฉันกำลังไปฉันกำลังไปที่มาเติมก่อนเร็ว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 
เดินอยู่เดินอยู่
ถ้าตีลูลูตาย เอาเฟลิออสตีลูลูตาย
โอ้ย
มาสิ รีซิน เออระวังมัน ulti เออเอาสิ ตัวนี้มีวาด
ถ้ามีไม่ออก
โอ้
ปืนกู
ถ้าพี่จอมี ulti นู่นแหละค่อยเข้าไม่มีก็อย่าเพิ่งเข้า มันมีคนดูตรงนี้คนดูคืออะไรไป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 
เจ๊กูโดนแปะ แต่ไม่ถึง
แปด
ไปไปดันดันกลางดัน
แล้วเฟลิออสตัวเดียว
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันกันบ้านให้แอตตี้ไปเลยไปเลยไม่ต้องดันไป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 ช่วยกันกันผู้จัดการเองบ้านเนี่ย
บาลอนจะเกิดด้วย
เออเจอกันเจอกัน ไม่มีอีแตก นั่นไงนั่นไงมันเดินด้วยกันไปดักได้นะอีดอก
พี่ขอตัวนี้ได้ไหม
มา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 อยู่ข้างหลังไว้
เอาไม่ทันแล้ว ผมตีไปแล้วอะ
กูมี GA อยู่
เอาตัวแล้ว
ตามมา
อันนี้อยู่นะฉันไม่ได้อยู่ในไฟนะ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เหมือนกันไปไม่ทัน พี่จอมสวยมาก พี่จอมเอาตัวนี้กับผมสิ
เอ้า
ฮะ
รอดแล้วกูรอดแล้ว
กูรอดเหมือนกันกูไปแล้ว
สวยสวยสวยป๊อปสวยมากไอ้เหี้ยป๊อปสวยสัสสัสไอ้เหี้ยป๊อป
สวยจริง สวยจนไม่ตัด
เอาตี้พี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ตายก็ดีแล้ว
พี่จอมทิ้งเลย
พี่เห็นแจ็คโดนเยสสี่ตัวพี่ก็เลยต้องไปช่วย
ไม่มีใครตายก็ดีแล้วแหละ
หนูมี GA หนูเข้าไปหนูมี GA
เมื่อกี้
ใส่กันตายให้ยัดที่มันถึง
มันจะได้นั่นแหละแต่ว่ามันมีหลีซินมันมาไงผมก็เลยเรียกพี่จอมมาช่วย ดีนะมีแฟดอะไรมีได้อยู่
หยอกป๊อปเสี่ยวสัสสัส ป๊อปจังหวะที่ carry มันแบบมันระเหยแล้วอะ
เออเลย
คือจังหวะที่มันอาร์ตี้อะ
อ้าว เวรกรรม
คือแบบไม่ได้ดูว่าตัวเองกำลังจะโดนอะไรอยู่อะ
คือยิงอยู่
จบแล้วจ้าสวยงามมาก
โอเคพักครับ ปวดหัว
หัวไหนอะ
คือตอนแรกคือเห็น ADC มันต่างนะคือปล่อยใจแล้วนะคิดว่าจะไม่ชนะ